โอ้นี่ครับเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยขวาแล้วพยายามจะกดแขนไว้โอ้ทูนโดนเข้าไปที่อ่อนระทวยเหมือนกันครับเข่าของกิติ
ครับฟันด้วยศอกบ้างครับโอ้ถอยกลูดเลยครับทุนทีล่าปกตินี่เป็นประเภทเดินชนอย่างเดียว ย้ำเข้ามาเรื่อยๆเสียบเอาเลยครับ
โอ้
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อหลับแล้วครับ
โอ้โหโดนเข่าเข้าไปชุดใหญ่เลยครับ
ยุติการชกครับ
โอ้โห
ชัยชนะวันนี้เป็นของนักชกไทยกิติโรงเรียนโอ้โรงเรียนตากสินระยองครับหรือว่ากิติสจแดนระยอง ต้องถือว่ากิติโรงเรียนตากสินระยองครับ
โอ้และ
ส่วนทางด้านทูนเทียร่าครับนัดที่7หยุดไว้เพียงแค่นี้ครับ แม่หยุดไว้เพียงแค่ชนะติดต่อกัน7ไฟติดเท่านั้นโอ้ครั้งที่8มาแพ้ให้กับกิติสจแดนระยองครับ
แล้วก็เป็นชัยชนะที่ต้องบอกว่าเด็ดขาดของกิติด้วยครับดูครับจังหวะฟันศอก โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆ
โอ้โห นี่แหละครับท่านผู้ชมครับสุดยอดครับ ผมกับที่ทุกคนรอคอยจริงๆครับ นี่ครับเป็นเกมการชกที่ต้องจดจำ
By way